สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับพี่เจครับผม เจชวนน้องเจมาด้วยเนาะ ครับผมส่งคำเชิญไปแล้วครับน้องเจ
แป๊บหนูกำลัง
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ เกม roblox อยู่ใน map อะไรน้องเจ
ใช่ไหม Skibidi Toilet
Skibidi Toilet ครับผมเฮ้ยเห็นผมแล้วเว้ยจำผมได้เว้ยเฮ้ยทรงผมโคตรเท่เลยทำไมผมเป็นสีนี้วะ เอออยากผมเท่แบบเองบ้างนะต้องทำไง
จะเกิดชุดดิ
วิ่งไปไหนล่ะไอ้หนุ่มรอพ่อป่าด้วยดิ เดี๋ยวครับ
ดูหาเก็บพาน
เจต้องมา ต้องเก็บ ทำภารกิจก่อนนะครับ
ภารกิจคือเก็บไอ้พานอะ
เก็บ ห้องน้ำกระต่ายสีชมพู <laughs> ไปเก็บภารกิจครับอันนี้ได้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อห้องน้ำ
ก็มาหาหนูหน่อย
มาเก็บพานอยู่นี่อ่ะ ไปเก็บพาน เก็บไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ
พ่อหนูไม่เห็นพานสักอันเลย
โอ้ สวัสดีพี่ชายทำไมตาพี่โตจังครับเนี่ย นี่ยิ้มให้ผมด้วยนะครับพี่ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย แต่เอ๋ โอ้ยตัวนี้เท่เลยครับผมสวัสดีครับ อยากฟังเพลงแดนครับพี่เปิดเพลงแดนให้ผมฟังหน่อยครับผมจะดีจีจอบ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  ร้องเองเลย ตัวนี้เท่มากครับนี่ตัวนี้คือตัวอะไรครับเนี่ย นี่เขาเรียกตัวอะไรน้องเจ
คำล่า
คำล่าครับตัวนี้ชื่อคำล่า คำล่าไม่
พ่อแล้วพ่ออยู่ไหนมาหาหนูหน่อยตรงที่มีพานหนูเก็บนั่นนี้
ไปแล้วครับพ่อปากำลังหาน้องเจอยู่ครับเจอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่
พ่อปากำลังเดินไปหานะ ไว้แอบเก็บพาน
เอาอยู่ไหนวะ
ห้องน้ำเจ็ด เจ็ดเก็บอะไรสักอย่าง ถูกป่ะพี่เจพูด เก็บไปเยอะแล้วได้อะไรอ่ะ
พ่อหนูไม่เห็นพานสักอันเลย
นี่อ่ะพ่อป่าอยู่กับน้องเจหนูพาพ่อป่าไปไหนแล้วรอพ่อป่าด้วยไอ้หนุ่มรอกูด้วย
ถ้าขอได้ฉี่ก่อน
เฮ้ย ได้ได้โอ้โห ห้องน้ำขากรรไกรนะครับ
หนูไม่เห็นพานสักอันเลยมันบล็อกอะ
โอ้ท่าขี่พ่อป่าโคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย slow ด้วย slow ฉี่ด้วยนี่เจ็ดนะเจ็ดไอ้เหี้ยโอ้เท่เกินไปขออะไรหนุ่ม
พ่อทำไมหนูไม่เห็นพานเลย
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
นี่ไงหนูมีเพียบเลยเนี่ยเนี่ย
ไหน
นี่ไงหนูมีเพียบเลย หนูเคยเล่นแบบนี้แล้วก็หายไปเลย
นี่พ่อป่าหาตัวก่อน
เอวิสมาไหมมา ไอ้ตัวนี้ดีกว่า
นี่โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเดวิดีดอบเยสเยส
อาจจะเอตัวเอง พ่อบ้านหนูมีสี่จอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หนูมีห้าจอ
โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะตัวน้องเจเท่เกินแล้วฝาตัวอะไรมาวะเนี่ยอีนี่อิตาเดียนั่งกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตัวโถตัวมันสีเขียวดิอิตาเดีย ไม่เอาตัวดีได้ไหม เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะทุกคน เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวพี่เจเปลี่ยนตัว
อาจารย์เอ๊ะ ทำไมอ่ะตัวเตี้ยจัง
เจเปลี่ยนตัวไป
ป้า
นะ
ดูข้างหลัง
ไหนโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เปลี่ยนตัว เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่รอหนูข้างนอกนะ พ่อหนูเป็น Skibidi
โอเค เดี๋ยว
ดับดับเจ๊เจ๊ Skibidi ดับอีดี
พี่เจดูข้อมูลก่อนเขาเปลี่ยนตัวเลยนะครับทุกคน
Skibidi ดับบูดอมเย่ Skibidi ดับ
ตัวที่เราชอบ
หนูรอหนูนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะ ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะจ๊ะ
Skibidi
ไอตัวอะไรมา
ดับเย่เย่ Skibidi ดับ
เหมือนจะโดนล็อกหมดเลยจ้ะ มีตัวฟรีให้สักตัวไหมจ๊ะ นี่ได้นี่ก็โอเคอยู่นะ ชอบปากกันดักยิงด้วยเลย
โอเค พ่อหนูมีครับหนูมีสปิกเกอร์
ตัวเองหล่อมากเลยหนุ่มปะทำไมตัวเล็กกว่า โอ้โห นี่มันยักษ์นี่หว่าทำไมตัวพ่อป๋าตัวนี้ทำไมตัวหนูตัวใหญ่จัง
พ่อหนูกลายเป็นตัวเล็กให้ดู
นั่นแน่เท่เดียวปะ เรา
พอแป๊บดูขอกลายร่างเป็นตัวใหญ่ก่อน
ธรรมชาติเดินมันแปลกๆนะ
Skibidi ดับ อยู่ไหน
นี่เองจะไปเดินพาเลทที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันเดินแบบนี้วะเนี่ย
อาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
รู้เองว่า
โอ้ยมันเป็นหน้ามันล้ำหน้ากันว่ามันเดินอ่ะ
พ่อเดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้ดู
มันจะมีตัวเยอะเลยนะแต่เราอยากถ้าเราอยากได้ตัวเราต้องเก็บไอ้ตัวนี้นะครับ เออผม เราต้องสะสมตัวนี้ใช่ไหม ถอดตัวให้ด้วย เกินมึงอ่ะ อันแน
พ่อของหนูบิน่ได้พ่อของหนูบินได้
ไหน เออเท่ดีนะเท่ เราต้องสะสมตัวนี้นะครับเราจะได้ตัวใหม่ๆนะ เอาป๋าเก็บไปเยอะแล้วตัวนี้เท่ดีนะ เดี๋ยวกูจะหลอกมึงให้ดูนะนี่ดูนะ โอ้น่ากลัวมากเลย น่ากลัวจริงๆนะ
พ่อยืน แล้วขยับชัดสวัสดี
ไอตัวอะไรมาวะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไอ้ที่ตัวเล็กใช่ไหม
เอออันนี้เป็นแคมเมรากล้องตัวเล็กงูตัวนี้เท่มากครับทุกคนทำไงเราถึงจะได้ตัวนี้น้องเจษเนี่ย สติกเกอร์แมนเนี่ย
พ่อมันต้องใช้ Robux
ได้สติกเกอร์แมนไหม
เราต้องเติม Robux เข้าไป
ไอ้นี่แมลงสาบ เมื่อผู้หญิงเห็นแมลงสาบเมื่อผู้ชายเห็นแมลงสาบไปแมลงสาบต้องกดจังเลยเอามันออกไป ผู้ชายแมลงสาบ อย่างนี้เองโดนช้างดาวของผมกูแน่
พ่อ พ่อ
สปิเกอร์แมนโอ้สปิเกอร์แมนเท่มากน้องเจส
สปิเกอร์แมนโดยเบนสกิบิดี้
โอ้มีแต่ตัวเท่ๆงั้นเลยอ่ะดูเขาป่าหลอกเขาได้ไหม
พ่ออยู่ไหน
ทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่า โอ้โห เกิน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาเดี๋ยวพ่อป๋าเดินทาง
เสีย
เดินเป็นระเบียบมากตะละแลกแตกถึงแตกถึงแตกถึงแตกแตกแตกถึงแตกแตกแตกถึง
พ่อหนูอยู่นี่ไปรอหนูแป๊บ
เนี่ย
รอหนู
อย่างนี้มึงเดินเป็นพาเลทเป็นดุริยางค์เลยแตกแตกแตกถึงแตกแตกแตกถึงแตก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  หยุดก่อนปุ๊บ เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรซิ่งโคตรอันตราย <laughs> อยู่ไหนอ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวป่า
พ่อไปวันนี้นะหนูทำได้เหมือนกัน
เออได้ตัวไหนวะเดี๋ยวเป็นตัวแล้วเป็นตัวแล้ว โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากทำไงพ่อป่าถึงจะได้ตัวใหญ่เนี่ย
ไหนขอพ่อก็ไปเก็บพานดิ
ไปพานเลยนะ
หนูมีเพียบเลย พ่อหนูมีตัวขี่รถ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พ่อเอ
อะไรอ่ะตัวอะไรวะเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์เลยโอ้เป็นลำโพงมีเฮลิคอปเตอร์เลยจัดไป
วิส พ่อนี่หนูอยู่นี่เอวิส
โอ้เป็นบินได้อะ
พ่อดูของหนู
อะไรอ่ะจะได้ตัวอะไรมาเฮ้ย ขับโถส้วมมาเลยแล้วเองพัฒนามากนะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตอนนี้ว่าทำอะไร
อาจจะ ดูตัวใหญ่กว่าแล้ว
ตัวใหญ่มากมันไม่
เดี๋ยวอุ้มไปเองจ้ะ
ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวอ่อน อุ้มไปไหนอุ้มบาเกไปไหน เปลี่ยนตัวเลย โอ้โหตัวก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะทุกคนอันนี้ก็คือใช้ได้เลย อุ้ยโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไปเล็กซาหัวโล้นไปไปเล็กซาหัวโล้นลองเดินที่เดินได้ว่าถึงที่เป็นราชาหัวโล้นนะครับผม มันกล้องแคมเมรานะผมลอยไปทั่วแมปเลยนะ
พ่อ
ลอยไปได้ทั่วแมปเลยน้องเจส ขอเพลงฟังหน่อยเพลงมันร้องไง
กิบดีดอมูดอมเย่เย่กิบดีดอมเมสเมมเมเดกิบดี
ยังไงครับขอให้ทุกคน
จ้าเอ๋
เพลง Skibidi น้องเจส
พ่อป๋าไปจากการกิบดีโถส้วมใหญ่กัน
ไปแล้ว ไปแล้วล่ะ ต้นเนี่ย
พ่อตามหนูมา
เห็นแบบใช่ปะใช่ปะอยู่หลังตึกใช่ไหม
นี่ไงไอตัวใหญ่เนี่ย
แต่ผมไปสะดุดตีนครับผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ
พ่อแม่หนูขอจะใช้ตัวเล็กตัวการยิง
เดี๋ยว โอ้ยผมฝาไม่ติดอะไรวะเนี่ยโอ้ติดกำแพงนะทุกคนเอาออกนะครับ
เฮ้ย พ่อหนูยิงตัวเล็กตายได้
เจอนี้เราต้องเก็บครับเราจะได้ตัวใหม่
พ่อหนูยิงไม่ตายแล้ว ตัวเล็กยิงแรง
อุ้ย มันเหมือนมีคนทำร้ายเราด้วยแหละ นี่ไงตัวนี้ไง เราสู้กับมันได้ไหมเฮ้ยตีกูอยู่นั่นเดี๋ยวกล้องกูแตก ดึงดึงดึง
มานี่เดี๋ยวฉันจะอุ้มแกไปที่ฐานทัพ
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ตัวอะไรอ่ะ ผู้ชายไมโครโฟนเฮ้ย เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วโอ้ยผมไม่ได้สะดุดตีพี่ครับผมขอโทษ โอ้ยโอ้โหจะว้า
มันบินขึ้นมาได้ไง
กูไปแล้วไอ้หนุ่มกูไม่อยู่แล้วจะตุยวิ่งเดียวเลยพวกมึงอ่ะ กูขอโทษ มันก็ขำเกิน นั่นทำไมนี่ขำ ตัวอะไรวะ ขำนักเกียด ขำนักเกียดจังวะ ตัวอะไรเดี๋ยวหันหัวดูดิ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย อ๋อแคมราเหรอ
แต่หนูมีอีกตัวหนึ่ง
เอาป๋าเปลี่ยนนะไอตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
เพราะต้องอึ้งแน่ถ้าป่าเห็นตัวนี้หนู
ตัวนี้ป๋าไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย เอ้ายังไม่เปลี่ยนให้กูอีกเหรอเนี่ย
นี่
ไหนอะ เราเก็บ ไอ้สีเหลืองๆเมื่อกี้นะครับมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้พี่เจ เก็บไปเรื่อยมันก็จะได้ตัวใหม่ๆขึ้นเนาะแบบนี้เนาะ ก็ต้องพยายามเก็บนะ
หนูอยากเล่นตัวนี้
พี่
เอาไปตัวไหน
นี่โอ้ โคตรเท่เลยมันมีต้องห้าไมค์นี่ครับโอ้เป็นไมโครโฟนครับโอ้โหดูท่าเดินดิ
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ดวงมาแล้วครับสวัสดีครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะก็ ฝากกดไลค์ช่อง subscribe ช่องพี่เจด้วยนะพี่ดวงมาแล้วครับ
ค่ะ
ดูท่าเดินโอ้โห มีไม้เยอะนะครับผม
พ่อมีไม้หนูมีลำโพง
อุ้ยอะไรวะเนี่ย พลังหายไปเยอะเลยถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ช่องพี่เจด้วยนะครับขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
พ่อ อยู่นี่ มันหนูอยู่ไหมเนี่ย
พี่นวลอยู่นี่แล้วกด subscribe ให้พี่เจด้วยนะ
พ่อหนูอยู่นี่
ได้พ่อป๋ากำลังขึ้นไปไปไหนวะ
อยู่นี่
นั่นแน่
อยู่ข้างหลัง
นั่นแน่
หายมาดูอะไรนี่
อุ้ย ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนั้นเลยดุม
<laughs>
ตีพ่อตีแม่มัน เป็ดแล้วน่ะ ตัวมันใหญ่เกิน มีเสียงอะไรวะ
แต่แล้วผม
โอ้ยไม่ได้เติมครับ
พ่อ หนูมีตัวหนึ่ง
เก็บ เราจะมาเก็บนี่นะครับ ทุกนี่ครับไอ้สีเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
หนูไปตีพ่อตีแม่มา
ตัวมันถึงใหญ่เกินเลยมันเป็นเป็ดแล้ววะนั่นน่ะตัวมันใหญ่เหมือนเป็ดแล้วน่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไร
ป๊าป๊า
ว้ายช่วย อะไรมันแดงๆตกใจชอบกดไลค์กด subscribe ให้พี่เจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องพี่เจด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พี่เจด้วยนะทำคลิปสนุกสนุกทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ
ได้วันตีหรือ
เดี๋ยวก็จะหาอะไรเงินให้ เก็บไปเรื่อยนะ
จะคลายปลาทูสองเข่ง
ว่าไงเจ้าตัวเองแบ็คพิงอาลีอาลีอะแบ็คพิงก็มานะครับสีชมพูนะครับเป็นสีที่สีชมพู
พ่อเป็นจีแมน
ไหนอะ
จีแมน
แม่เจอเขาฝากดูดิเดี๋ยวเขาหนูอยู่ไหนเดี๋ยวเขาฝากดู ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวไปคุยตัวนี้ไอ้ตัวนี้ชอบคุยกับพี่ครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เอ้พี่หน่วงมาเองนะพี่หน่วงมาเองครับพี่หน่วงไอ้อย่าตีกูนะเว้ยพี่หน่วงไอ้จ้า มีก็ข้างไปเนี่ยมันมีโชว์เต้นมาเลยเลยเดี๋ยว
เรียบร้อยเก็บละ
โอ้ยมีแฝดเข้าป่าเลย อย่าลืมกดติดตามช่องเจด้วยนะครับ
คนไหนพ่อไหนงงไปหมดแล้ว
มีเลย ชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
พอแป๊บนึงพอหา
ถ้าไม่ชอบก็กดให้หมดด้วยนะครับ เป็นเติมพลังให้พี่เจหน่อยนะเจก็น้อยๆช่วง ขอพลังขอกำลังใจหน่อยนะครับทุกคน ขอขอบคุณมากๆครับ พี่เจรักทุกคนครับขอขอบคุณมากๆโอเค นี่ก็ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวพี่เจไปก่อนนะครับทุกคน น้องเจอยู่ไหนอะ เดี๋ยวมาลาเพื่อนๆก่อน จะมีเกมมาเรื่อยๆเนาะทุกคนฝากกดติดตามไปด้วยนะพี่เจก็จะพามาเล่นเกม Roblox นะครับ พอเล่นเป็นนะครับแต่อยากจะเล่นเนาะอยากมาเล่นอยากจะมา พาชมบรรยากาศเป็นยังไง น้องเจเป็นไกด์ให้พี่เจนะ เจเล่นเป็นอะไรก็ถามน้องเจนะเจเล่นทั้งวัน
หนูเล่นจนหนูรู้แล้วว่า Skibidi เก่งในสีอะไร
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เจบอกเล่นรู้เลยว่าใส่เกงในสีอะไรว้ายอย่าตุยกูนะเว้ย ไม่ไหวอ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับเจไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดฝากกดติดตามด้วยนะ I love you ครับพี่เจรักทุกคนครับผม